สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิรมน อรัญญโสต นักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2565 เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นางทิพย์ชนกแสวงทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวบุษบาศรีวรรณวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพล และสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวง ครั้งที่ 1 ประจำปีพ.ศ. 2565 ณ วัดกลาง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายนพพร ศรีตุ้มแก้ว ปลัดอาวุโสอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมบริจาคเงินในงาน วันรวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปี 2565 เพื่อหารายได้จัดทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจะได้นำไปปฏิบัติงานตามพันธกิจและโครงการต่างๆ ของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ในการช่วยเหลือสาธารณกุศล และผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ ในจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ศาลาร้อยรวมใจ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันเดียวกัน นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางทิพย์ชนกแสวงทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกตรวจเยี่ยมครอบครัวของแรงงานที่เดินทางไปทำงานนวดแผนไทยในประเทศยูเครนจำนวน 2 คน ในเขตพื้นที่อำเภอเสลภูมิ และอำเภอเกษตรวิสัย เพื่อให้กำลังใจและแจ้งแนวทางการช่วยเหลือของรัฐบาล ในวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2565 นางทิพย์ชนกแสวงทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยนางสาวบุษบาศรีวรรณวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้เข้าส่งเสริมให้นายจ้าง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายให้แก่ลูกจ้าง ตามโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันพุธที่ 2 มีนาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2565 เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนทุกภาคส่วน ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี วันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด จัดประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 3/2565 ประจำเดือนมีนาคม เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือน และรับฟังปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันเดียวกัน นางธีรดา ศรีนุเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายเอกภพบุญถม นิติกรชำนาญการ เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานในสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง พบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 เรื่องค่าจ้างและเวลาทำงาน ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ในวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2565 เวลา 9:09 น.นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2565 ในพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บริเวณลานพระพุทโธดม เกาะกลางบึงพลาญชัย โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ในช่วงเช้า นางสาวบุษบา ศรีวรรณวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ ด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการจังหวัดร้อยเอ็ด และชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าตรวจสถานประกอบกิจการประเภท โรงงานลวดตาข่าย โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 5 แห่ง รวมลูกจ้างทั้งหมด 70 คน ผลการตรวจไม่พบประเด็นเข้าข่ายปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและแรงงานบังคับ โดยคณะทำงานได้ตรวจวัดอุณหภูมิแรงงานทุกราย ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติ และได้ให้คำแนะนำผู้ประกอบการนายจ้าง ลูกจ้าง ให้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างเคร่งครัด ในวันเดียวกัน นางธีรดา ศรีนุเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ จัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ ในแคมป์แรงงานก่อสร้าง เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด-19 รณรงค์และประชาสัมพันธ์แก่นายจ้างของสถานประกอบกิจการ ลูกจ้างในแคมป์ ที่มีการจัดตั้งแคมป์แรงงานก่อสร้าง ให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด-19 จำนวน 2 แห่ง เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และหากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายด้านแรงงาน สามารถติดต่อได้ที่ 043-513-019 หรือสายด่วน 1506 กด 3 ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ